มหาศึกล้างพิภพ Swallowed Star สิบสี่ บทที่ เก้าสิบสี่ วัตถุปริศนา ทันทีที่หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดลึกลับบางอย่างนั้น มันทำให้ผิวของเขารู้สึกชาเล็กน้อย เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเริ่มเดือดพล่าน แรงดึงดูดนี้มันทำให้หลัวเฟิงสั่นไปทั้งตัว มันเกือบจะเหมือนกับว่าทั้งชีวิตของเขาโหยหาแต่สิ่งนี้ นายท่านหลัวเฟิง เราจะไปที่ไหนดี มีภูเขาขยะอยู่เต็มไปหมด ไกด์ผิวดำในชุดสีขาวถาม ที่นั่น หลัวเฟิงชี้ไปยังตำแหน่งที่อยู่ห่างไกลออกไป ครับ ไกด์ทั้งสองปฏิบัติตาม พวกเขาใช้พลังงานโลกห่อหุ้มหลัวเฟิงเอาไว้ และทั้งสามกลายเป็นลำแสงมุ่งหน้าไปยังตำแหน่งที่หลัวเฟิงสั่ง ในตอนแรกที่มองด้วยสายตามันดูเหมือนใกล้ แต่แท้ที่จริงแล้วมันอยู่ไกลมาก ด้วยความเร็ว หนึ่งแสน กิโลเมตรต่อวินาทีพวกเขายังต้องใช้เวลาเดินทางถึงสามชั่วโมงกว่าจะมาถึงยังภูเขาขยะนี้ เชิญนายท่านค้นหาตามสบายได้เลย พวกเราสองคนจะรออยู่ที่นี่เมื่อเสร็จแล้วนายท่านสามารถเรียกพวกเราได้ ผู้นำทางผิวสีกล่าวอย่างสุภาพ หืม หลัวเฟิงขมวดคิ้ว เมื่อเขามายังตำแหน่งนี้ เขารู้สึกว่าแรงดึงดูดที่ไร้รูปแบบนั้น ไม่ได้รุนแรงตามที่ควรจะเป็น ในขณะที่เขาบินตรวจสอบบริเวณซากขยะจำนวนมหาศาลที่กองเป็นภูเขานั้น มันให้ความรู้สึกที่คล้ายกับดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายแสนกิโลเมตร หลังจากบินไปรอบๆ หลัวเฟิงก็หยุดลงและมองออกไปยังพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลออกไป รู้สึกว่าเราต้องไปอีกไกล แรงดึงดูดที่แปลกประหลาดที่เราสัมผัสได้มันไม่ได้อยู่ที่นี่แต่อยู่ในที่ที่ไกลออกไปกว่านี้มาก ขณะที่หลัวเฟิงมองด้วยความสงสัยออกไปท่ามกลางสินค้ามากมาย ช่วงพริบตาเขาสามารถมองเห็นขยะจำนวนมากที่กองสูงเป็นภูเขาในระยะที่อยู่ห่างออกไปกว่านั้นในทันที แต่ถึงอย่างนั้นหลัวเฟิงก็ยังไม่สามารถยืนยันได้อย่างเต็มที่ว่าสิ่งที่เรียกหาเขานั้นอยู่ที่นั่นหรือไม่ แต่แรงดึงดูดที่เขาสัมผัสได้ มันก็อยู่ในทิศทางนั้น สู้ หลัวเฟิงบินกลับมายังตำแหน่งที่ไกด์สองคนอยู่ นายท่านเสร็จแล้วเหรอ ทั้งสองต่างตกใจเล็กน้อยที่เห็นหลัวเฟิงบินกลับมา พวกเขารู้สึกว่ามันเร็วเกินไป ผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่ต้องการที่จะค้นหาในบริเวณนี้ หลัวเฟิงส่ายหัวขณะชี้ไปในระยะไกล ไปทางนั้นกันเถอะ ผมรู้สึกว่าผมต้องไปทางนั้น อัจฉริยะพวกนี้มีความคิดค่อนข้างแปลก เขาใช้ความรู้สึกของเขาเพื่อค้นหาสมบัติ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนบอกเองว่าต้องการมายังตำแหน่งนี้ แต่ผ่านไปไม่ทันไรเขากลับแสดงท่าทางที่ดูจริงจังขึ้น และเปลี่ยนใจอย่างรวดเร็ว มันคงเป็นโชคของเรา ท่านจักรพรรดิหลงจือถึงสั่งให้พวกเรามาคอยดูแลหลัวเฟิงผู้นี้ ผู้ครองดาวทั้งสองพึมพำอยู่ภายใน ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังแสดงกิริยาออกมาด้วยความนอบน้อม รับทราบครับ นายท่านหลัวเฟิงผู้ยิ่งใหญ่ พวกเขาปลดปล่อยพลังงานโลกอีกครั้งและห่อหุ้มหลัวเฟิงไว้ ทั้งสามกลายเป็นลำแสงและมุ่งหน้าไปยังทิศทางดังกล่าวทันที พวกเขาบินผ่านเศษซากขยะมากมายและผ่านภูเขาขยะไปหลายจุด ในขณะที่หลัวเฟิงก็ยังสัมผัสแรงดึงดูดลึกลับนั้นไม่ได้ชัดเจน พวกเขาก็ยังคงต้องบินอยู่แบบนั้น ภูเขาลูกแล้วลูกเล่าผ่านไป ผ่านมาสิบหกวันพวกเขายังคงบินอยู่แบบนั้น ผู้นำทางทั้งสองสื่อสารกันผ่านจิตสำนึก อัจฉริยะผู้นี้รับมือได้ยากมาก เขาเรื่องมากจริงๆแค่เลือกภูเขาเพียงลูกเดียว ทั้งสองพึมพำอยู่ภายใน อย่างไรก็ตาม นี่เป็นคำสั่งโดยตรงจากจักรพรรดิหลงจือ พวกเขาต้องรับผิดชอบในหน้าที่ บินอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ได้หยุดพัก สู้ เมื่อพวกเขาบินต่อมาได้สักพัก ห่างออกไปหลายแสนกิโลเมตร มีเศษซากขยะที่กองสูงเป็นภูเขาขนาดมหึมา ในภูเขาลูกนั้นหลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดที่ทรงพลัง มันทำให้ร่างกายของหลัวเฟิงสั่นสะท้าน เลือดของเขาเดือดพล่านอยู่ภายใน เขารู้สึกเหมือนร่างกายของเขากำลังจะระเบิด นั่นตรงนั้น ผมต้องการไปหาสมบัติที่นั่น หลัวเฟิงบินมาด้านข้างขณะกล่าว ไกด์ทั้งสองเหลือบมองกันและกัน ในขณะที่พวกเขาต่างก็ถอนหายใจออกมา มันเต็มไปด้วยความโล่งอก ในที่สุดหลัวเฟิงก็ตัดสินใจได้สักที พวกเขาบินติดต่อกันมาเป็นเวลามากกว่า สิบหก วันโดยรักษาความเร็วไว้ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตรต่อวินาที พวกเขาจะไม่โล่งใจได้อย่างไร เราสองคนจะรอนายท่านอยู่ที่นี่ ชายผิวดำในชุดสีขาวกล่าว อืม หลัวเฟิงทนรอไม่ไหวแล้ว เขาทะยานออกไปทันที หลัวเฟิงมุ่งหน้าตรงไปยังภูเขานั้นอย่างรวดเร็ว ในระยะสายตา พวกเขาทั้งสองมองดูหลัวเฟิงที่กำลังมุ่งหน้าไปยังตำแหน่งนั้นอย่างรวดเร็ว เขาค่อยๆห่างออกไปจนในที่สุดหลัวเฟิงกลายเป็นจุดสีดำเล็กๆในระยะไกล ทั้งสองพ่นลมออกมายาวๆ พวกเขาผ่อนคลายขณะยืดกล้ามเนื้อของพวกเขา ชายผิวเขียวกล่าวขึ้นมาว่า ซวยจริงๆแค่ภูเขาลูกแรกยังลำบากถึงขนาดนี้ ต่อไปพวกเราคงต้องเยี่ยวเหนียวเป็นแน่ อืม แต่ฉันว่าฉันคงไม่เหนียวหรอกเพราะเมื่อเช้าปล่อยไปแล้วรอบหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า เอาเถอะ ยังไงก็ขอพักสักหน่อยละกัน ขอไปเล่นเกมเสมือนจริงก่อนนะ ชายผิวดำกล่าวตอบและส่งจิตสำนึกไปยังเครือข่ายจักรวาลเสมือนเพื่อเล่นเกมโปรดของเขา ทางด้านหลัวเฟิง ในตอนนี้ เขากำลังขุดลงไปในกองขยะที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายแสนกิโลเมตร ท่ามกลางซากขยะทุกประเภทที่ประปนอยู่ หลัวเฟิงเป็นเหมือนตัวตุ่นอยู่ภายใน ใกล้แล้ว ยิ่งเข้าใกล้เขาก็ยิ่งรู้สึกถึงแรงกดดันที่มากขึ้น แรงกดดันนี้มันทำให้ร่างกายของเขาเริ่มสั่นสะท้าน หลังจากขุดอุโมงค์ลึกลงไปหลายหมื่นกิโลเมตร หลัวเฟิงขมวดคิ้ว เขาสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดในทิศทางที่มั่วซั่วไปหมด ทางซ้ายก็มี ทางขวาก็มี ด้านหน้า ด้านหลัง รวมกันแล้วมากกว่าสิบจุดที่เขาสัมผัสได้ แต่แรงกดดันที่เขารู้สึกนั้นแตกต่างกัน เขาหยุดนิ่งทันที เหมือนจะมีจุดหนึ่งเรารู้สึกว่ามันดึงดูดเรามากที่สุด เขาควบคุมพลังจิตแยกซากจำนวนมากที่ขวางทางเขาออก และมุ่งหน้าต่อไปอีก สามหมื่น กิโลเมตร และในที่สุดเขาก็หยุดลงอีกครั้ง เขามองเห็นวัตถุชิ้นหนึ่งทันที เศษขยะและของต่างๆรอบๆต่างแยกออกจากกันด้วยพลังจิตของเขา ใช่แล้ว นี่แหละ แรงดึงดูดที่ทรงพลังแผ่ออกมาจากวัตถุชิ้นนี้ นี่คืออะไร หลัวเฟิงตรวจสอบอย่างระมัดระวัง วัตถุชิ้นนี้มีขนาดประมาณหนังสือเล่มใหญ่เล่มหนึ่งที่อยู่บนโลก มันเป็นสีดำสนิท หลัวเฟิงค่อยๆขยับเข้าไปใกล้มากขึ้น เมื่อเขาอยู่ห่างจากมันประมาณห้าเมตรจู่ๆวัตถุนั้นมันก็เหมือนกับมีชีวิตขึ้นมา มันสั่นสะเทือนเล็กน้อยและพุ่งตรงมาที่หลัวเฟิงอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า เขาเอื้อมมือขวาของเขาออกไปทันที ขณะที่ผิวหนังของเขาสัมผัสเข้ากับมัน มันพยายามอย่างหนักที่จะแทรกซึมเข้ามาในร่างกายของเขา ฟิว ชั้นสีเขียวปรากฏขึ้นบนมือของเขา มันคือส่วนหนึ่งของเถาวัลย์เมฆา มันพยายามป้องกันไม่ให้ชิ้นส่วนลึกลับนั้นแทรกซึมเข้ามา ในขณะที่หลัวเฟิงเองก็ใช้พลังจิตของเขาบังคับให้มันออกไป แต่เขาก็ต้องตกใจเมื่อเขาพบว่าแม้แต่พลังจิตของเขายังไม่สามารถยับยั้งไม่ให้มันแทรกซึมเข้ามาได้ ทันใดนั้นเถาวัลย์อีกเส้นที่เรียวบางก็ยื่นออกมาจากนิ้วของเขา มันเป็นหนึ่งในเถาวัลย์หลักทั้งสองร้อยสิบหกเส้น เถาวัลย์สีเขียวที่เรียวบางนี้พันอยู่รอบๆชิ้นส่วนนั้นทันทีในขณะที่ใบไม้หลายใบก็พยายามจับมันไว้แน่น วัตถุลึกลับนี้ดิ้นรนอย่างหนักอยู่ภายใน ในที่สุดมันก็ถูกหยุดโดยเถาวัลย์เมฆา นี่มันอะไรกัน ทั้งๆที่ตอนแรกมันดูเหมือนเป็นชิ้นส่วนปกติธรรมดา แต่ถึงอย่างนั้นมันกลับพยายามจะเจาะเข้ามาในผิวหนังของเราทันทีที่เราเข้ามาใกล้ หลัวเฟิงขมวดคิ้วขณะไตร่ตรอง ที่แปลกไปกว่านั้นเหมือนมันกำลังเรียกหาเรา แล้วทำไมคนอื่นๆที่มาที่นี่ไม่สามารถสัมผัสถึงมันได้นะ น่าแปลกใจจริงๆ ถ้าหากพวกเขารู้สึกถึงพวกมันได้ พวกเขาจะค้นพบมันได้อย่างแน่นอน เมื่อวิเคราะห์จากสภาพของเศษซากของขยะพวกนี้ พวกมันน่าจะมีอายุประมาณล้านล้านปีแล้ว เห็นได้ชัดว่าวัตถุลึกลับที่อยู่ลึกเข้ามาในภูเขาขยะนี้ มันก็น่าจะอยู่ที่นี่มานานนับล้านล้านปีแล้วเช่นกัน นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนมาค้นหาสมบัติในทุ่งแห่งดวงดาวอู่หลงนี้เช่นกัน แต่ก็ยังไม่มีใครนำมันออกไปด้วย เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครสามารถรู้สึกถึงมันได้เลย แปลกจริงๆ เรารู้สึกได้ แต่ทำไมคนอื่นไม่รู้สึก หลัวเฟิงขมวดคิ้ว เราเองก็ไม่ได้พิเศษขนาดนั้นเมื่อเทียบกับคนอื่น หรือมันจะเกี่ยวข้องกับโลกทานโลหิต หรือเพราะเราฝึกคู่มือนิรนาม หรือเพราะเราเป็นมนุษย์โลก มันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะ หลัวเฟิงพึมพำอยู่ภายใน ในหัวของเขาเต็มไปด้วยคำถาม อย่างไรก็ตาม หลัวเฟิงก็ไม่กล้าปล่อยให้มันเข้าไปในร่างกายของเขา ถ้ามันมีประโยชน์ก็คงดี แต่ถ้ามันชิบหายขึ้นมาละ ถึงเวลานั้นมันคงเป็นการยากที่จะแก้ไข เขาคิดไตร่ตรองอยู่สักพัก ไม่นาน เขาพลิกมือ และแหวนโลกสีเงินก็ปรากฏออกมาทันที มันคือแหวนที่จักรพรรดิหลงจือมอบให้ แหวนนี้มีโลกภายในที่มีพื้นที่หนึ่งแสนกิโลเมตร เขาสามารถเก็บทุกอย่างที่เขาพบในภูเขาขยะเอาไว้ในนั้น เขาไตร่ตรองดูแล้ว จากสิ่งที่เขาทำทันทีที่พื้นที่ภายในแหวนเต็ม ทุกอย่างก็จะถูกบันทึกเอาไว้จากระบบรักษาการของทุ่งแห่งดวงดาวอู่หลงโดยธรรมชาติ เราจะวางแกนกลางเอาไว้ภายใน แม้ว่าร่างมนุษย์จะถูกทำลาย มันก็จะไม่เป็นปัญหา เราจะสร้างร่างใหม่ขึ้นมาได้ทันที หลัวเฟิงพลิกมือของเขาและหินสีดำก็ปรากฏขึ้น นี่คือร่างของเผ่าโมซาที่กลายร่างเป็นหิน เขาวางแกนกลางของเขาเอาไว้ภายในนั้น จากความคิดเขานำหินนี้เข้าไปในแหวนโลกสีเงินทันที แหวนโลกนี้ก่อนหน้านี้หลัวเฟิงได้สร้างตราประทับวิญญาณของเขาเอาไว้แล้ว เมื่อแกนกลางของเขาอยู่ในแหวนโลกแล้ว หลัวเฟิงมองไปยังวัตถุสีดำลึกลับนี้ มาเถอะ ด้วยความคิดของเขา เถาวัลย์เมฆาก็คลายออกจากวัตถุดังกล่าวอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น มันก็พุ่งเข้ามาทันที และทันทีที่มันสัมผัสกับผิวหนังของเขา มันกลายเป็นของเหลวสีดำไหลผ่านผิวหนังของเขา เมื่อมันแทรกซึมเข้าไปในร่างของหลัวเฟิง เขารู้สึกว่าเขามีพละกำลังมากขึ้น ด้วยความคิด ไม่นานวัตถุสีดำก็ปรากฏขึ้นบนแขนของเขาทันที มันห่อหุ้มแขนของเขาเอาไว้ เขารับรู้ได้ทันทีว่ามันสามารถแปลงสภาพได้จากความคิดของเขา และตอนนี้มันห่อหุ้มแขนของเขาเกือบจะเหมือนกับเกราะที่ป้องกันแขนของเขาเอาไว้ นี่มันพลังอะไรกัน หลัวเฟิงรู้สึกเหมือนแขนของเขามีพลังที่น่าเหลือเชื่อ แขนเพียงข้างเดียวก็คล้ายกับความแข็งแกร่งของนักรบระดับสูงสุดของผู้ครองดาว มันเป็นความแข็งแกร่งที่เกราะสีดำนี้มอบให้เขา ในตอนนี้เขารู้สึกเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของเขา มันให้ความรู้สึกคล้ายกับเถาวัลย์เมฆา แตกต่างกันที่เถาวัลย์นั้นเป็นรูปแบบของสิ่งมีชีวิตที่สามารถปลดปล่อยออกมาและสั่งงานผ่านความคิดของเขาได้ ตอนนี้หลัวเฟิงควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์ นี่แค่เพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นทำให้แขนของเรามีความแข็งแกร่งของนักรบระดับผู้ครองดาวขั้นที่เกา
ขอบคุณที่เข้ามาช่วยติดตามรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลัง้ใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
หลัวเฟิงตกตะลึงหลังจากนั้นเขาก็ไม่สนใจอะไรมากนัก
ขอบคุณครับ
เขารีบออกมายังตำแหน่งที่เขาสัมผัสถึงพวกมันได้ในตอนแรก ตรงจุดนั้นที่น่าจะมีวัตถุคล้ายกันนี้อีกหลายชิ้น เขาลอดผ่านอุโมงค์ในภูเขาขยะและค้นหาวัตถุเหล่านั้น พวกมันล้วนมีลักษณะคล้ายกันแต่มีรูปร่างต่างกันออกไป หลังจากนั้นไม่นาน เขาได้รวบรวมชิ้นส่วนพิเศษทั้งหมดที่เขาสัมผัสได้ ทั้งหมดรวมกันแล้วมีชิ้นส่วนสีดำทั้งหมด สิบแปด ชิ้นและสีเงินหนึ่งชิ้น และในตอนนี้หลัวเฟิงอยู่ในร่างเปลือยเปล่า ขณะปล่อยให้ชิ้นส่วนสีดำทั้ง สิบแปด ชิ้นเข้าสู่ร่างกายของเขา มันกลายเป็นของเหลวแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาอีกครั้ง ไม่นานมันปรากฏตามร่างกายบนส่วนต่างๆของหลัวเฟิง ส่วนที่ใหญ่ที่สุดคือส่วนหน้าอก ตอนนี้มันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีพลังของนักรบระดับสูงสุดของผู้ครองดาวมากกว่า ยี่สิบ คนรวมกัน มันคืออะไรกันแน่นะ หลัวเฟิงมองมายังวัตถุสีดำที่ห่อหุ้มหน้าอกของเขา เขารู้สึกแปลกใจอยู่ภายใน มันทำให้เรามีพลังมากจริงๆ เขาหันมามองวัตถุสีเงินที่เหลืออยู่หนึ่งชิ้น หลังจากนั้นเขาพยายามบังคับวัตถุสีดำทั้งหมดออกจากร่างกายของเขา จากนั้นเขาก็หันมาลองดูดซับชิ้นส่วนสีเงินที่มีขนาดเท่าฝ่ามือ หลังจากมันเข้าสู่ร่างกายของเขา ชิ้นส่วนที่มีขนาดเท่าฝ่ามือนี้ แค่เพียงชิ้นเดียวมันก็ทำให้เขารู้สึกถึงพลังของนักรบขั้นที่เก้าในระดับผู้ครองดาวได้มากถึงห้าคนรวมกัน เขาตกตะลึงทันที วัตถุสีเงินนี้มีผลมากกว่าสีดำสิบเท่า เห็นได้ชัดว่ามันมีระดับที่สูงกว่า ถึงอย่างนั้น วัตถุสีเงินนี้มันก็ไม่สามารถแทรกซึมเข้ามาในร่างกายของเขาได้ถ้ามีชิ้นส่วนสีดำอยู่ เห็นได้ชัดว่าพวกมันทำงานร่วมกันไม่ได้ หลัวเฟิงในร่างเปลือยเปล่ายืนอยู่ภายในส่วนลึกของภูเขาขยะ เขามองดูชิ้นส่วนสีดำที่เขาบังคับให้มันออกมาในตอนแรก และมองย้อนกลับมายังชิ้นส่วนสีเงินที่ปรากฏอยู่บนแขนของเขา ดวงตาของเขาทอประกาย จบบทที่ เก้าสิบสี่ ขอบคุณที่เข้ามาช่วยติดตามรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ